วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักเบรกนี้จริงๆแล้วแทบจะหาความรักไม่เจอแต่ดูไปดูมาผมเชื่อว่าอาจารย์เสรีน่าจะหาความรักเข้ามาให้ได้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มีหลายฝ่ายหลายคนกำลังรุมกินโต๊ะพลเอกประยุทธ์รุมกินโต๊ะในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ คนอีกขั้วหนึ่งฝั่งฝ่ายค้านแต่มีพรรคร่วมที่เอากับเขาด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิแต่เชื่อเถอะ FC ของลุงตู่นั้นรักคุณตู่ จึงรู้เท่าทัน ว่าคนเหล่านี้กลัวลุงตู่มากจึงรุมกินโต๊ะลุงตู่และพยายามจะทำให้ลุงตู่นั้นเนี่ย ถูกด้อยค่าไม่มีเครดิตแต่เชื่อไหมว่าทำได้ยากเพราะว่าความดีความงามผลงานของลุงตู่นั้นมันเป็นความจริงเชิงประจักษ์ยากที่จะปฏิเสธ นะคะ ตับว่ามาสิว่าฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยเขาว่าลุงตู่ว่าไง
อ้าวอย่างแรก8 ปีไม่มีผลงาน
อ๋อเหรอคะ
อยู่ต่อประเทศก็ต้องลงเหว
อ๋อเหรอคะ8 ปีไม่มีผลงาน ว่างไหม
ทำไมฮะ
ต๊อบขับรถ พี่เป็น navigator
เอาใจกันเลยเหรอ
แล้วเราก็ขับรถกันไปทั่วไทย ให้เขาดูซิว่ามีถนนเพิ่มเท่าไหร่ มีรถไฟเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ สนามบินเป็นยังไง นะคะ ที่ดินทำกินที่คืนให้กับประชาชนมีเท่าไหร่ ผู้คนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอย่างไรเราพาเขาไประยองไหม ให้เขาไปดูเรื่อง EC ไหมเราพาเขาไปที่ชลบุรีให้เขาไปดูเรื่องของ EC Digital ไหม ต๊อบว่างไหมต๊อบขับรถนะ
ต้องว่าคนที่มันสร้างวาทกรรม8 ปีไม่มีผลงานนี่นะคงไม่มีโอกาสที่จะเหยียบแผ่นดินไทยนะ
ไม่ใช่มันรู้แต่มันตอแหล
เห<laughs> รอหรือไม่มีโอกาสได้เหยียบแผ่นดินไทยก็เลยบอกว่า8 ปีไม่มีผลงาน
มันรู้แต่จงใจตอแหลเพื่อจะด้อยค่าแต่คนเราเนี่ยนะพูดจาตรงกันข้ามกับความจริงเชิงประจักษ์เนี่ยถ้าไม่เรียกว่าหน้าด้านจะเรียกว่าอะไร
วาทกรรมนี้8 ปีประเทศลงเหวเนี่ยเพื่อไทยว่าไงถัดมาอีกพรรคหนึ่งไหม ก้าวไกล
ว่ามา
ก้าวไกลเขาบอกว่าจัดการปรสิตปิดสวิตช์3 ปออยู่เต็มถนนเลยตอนนี้
คำว่าปรสิตเนี่ยแปลว่าคนที่เกาะกินคนอื่น นะคะแล้วบอกปิดสวิตช์3ปอถามว่าปรสิตของเขาเนี่ยเขาหมายถึง3ปอจริงๆหรือเขาหมายถึงอะไรที่สูงไปกว่านั้นเพราะเราเคยได้ยินวาทกรรมของพวกเขาที่เขาเคยกล่าวหา ว่าอะไรคือปรสิตของประเทศที่เราไม่สามารถพูดในรายการนี้ได้ แต่เขาเคยพูดจริงๆและการที่เขาจะจัดการกับปรสิตนั้นเห็นไหมว่าเขาต้องการทำอะไร เขาอยากจะแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเขาบอกว่าต้องแก้ได้ทุกหมวด แม้แต่หมวดที่1หมวดที่2เขาก็จะแก้
ครับ
ขณะเดียวกันนั้นเขาก็พูดถึงเรื่อง112ด้วย อ่ะในขณะเดียวกันปิดสวิตช์3ปอคุณจะมาปิดสวิตช์3ปอทำไมเขาแยกกันแล้วเห็นอยู่อย่างชัดเจนคุณไม่ต้องไปปิด
เขาแยกกันแล้วนะ แสดงว่าเขาไม่เชื่อว่า3คนนี้แยกกันจริง
นะคะ บิ๊กป๊อกเขาบอกเขาอยากจะพัก บิ๊กป้อมเขาก็ยังอยู่กับทางด้านของพลังประชารัฐที่กำลังจะเสนอเขาเป็นแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียวไม่เห็นความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นเหรอ ตอนนี้เดินไม่ค่อยจะโยกแล้วนะ ตัวเริ่มตรงแล้วนะ
ดูจากการแต่งกายก่อนทรงนี่เขาได้แล้วนะ
โอเค อันนี้ทรงอย่างแบดเลย
ทรงได้นะทรงยีนนะเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ ในขณะเดียวกันลุงตู่เขาก็ไปอย่างชัดเจนแล้วเขาไปอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติสมัครเป็นสมาชิกจะลงเลือกตั้งในฐานะเป็นแคนดิเดต
ครับ นายก
นายกรัฐมนตรีแล้วก็จะเป็นเบอร์หนึ่งของพรรค เพราะฉะนั้นคุณจะไปปิดสวิตช์อะไรเขาแยกกันอย่างชัดเจนแล้วคุณไปปิดสวิตช์ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ทำไมเหรอคุณรู้สึกอะไรกับ3ปอนี้ตอนที่เขาอยู่เป็นรัฐบาลเนี่ยเขา จะเป็นปรสิตอย่างนั้นเหรอ อย่างที่พี่บอกตอบแบบพี่ไม่เชื่อว่าปรสิตของเขาหมายถึง3ปอแต่เขาจะหมายถึงใครเราไม่รู้นะคะหรือว่าเราพูดไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย3ปอเนี่ยตอนนี้คนหนึ่งกลับบ้านไปพัก อีกคนหนึ่งนั้นเขาก็ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติอีกคนหนึ่งนั้นเขายังอยู่ที่พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาตินั้นเขาไปร่วมกับคนที่เป็นคนดีมีฝีมือ นะคุณพีรพันธ์อาจารย์ไตรรงค์เราก็เห็นอยู่หลายๆคนตรงนั้น ขณะเดียวกันทางด้านพลังประชารัฐนั้นเขาก็มีคนที่โอบอุ้ม ให้เห็นว่าเป็นคนสำคัญนะคะพาลงพื้นที่ลักษณะปาดหน้าเค้กนะคะก็ปาดไปเรื่อยๆนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปจัดการอะไรกับเขาหรอกไม่ต้องไปปิดสวิตช์เขาเขาไม่ได้อยู่ให้คุณปิดแล้ว
อันนี้ชัดเจนนี่เป็นพรรคซีกของฝ่ายค้าน
อ่าฮะ
นะฮะแต่พรรคร่วมรัฐบาลนี่สิที่มีประเด็นเรื่องของคุณสุภชัยที่ออกมาพูดออกมาแขวะมาแซะ ลุงตู่เนี่ย
ซึ่งอันนี้ดีนะคุณอนุทินไวมาก ออกมาขอโทษทันทีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้จะออกมาขอโทษแต่ตอนที่พี่ได้ยินครั้งแรกพี่ก็ตกใจนะต๊อบ พี่ตกใจเอ๊ะอยู่ภาคเดียวกัน ที่บอกว่าในปี62เนี่ยรักความสงบจบที่ลุงตู่ ปี66เนี่ยความสงบเนี่ยขายไม่ได้แล้ว เพราะความสงบนั้นมันมีอยู่ในตัวมันแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องขายอีกต่อไป แต่ ความสงบมีแล้วสิ่งที่ไม่มีคือเงินในกระเป๋า พูดด้วยนะว่า8ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าให้คนเก่าทำต่อไปเนี่ย ไม่ได้แล้ว คือพูดง่ายๆว่าควรจะให้ทางเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำรัฐบาล มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรในเชิงมารยาท
จนถึงวันนี้เราก็ยังไม่ได้ยินเสียงออกมาจากทางคุณสุภชัยนะคนที่ปูดเรื่องนี้ออกมา
ก็ถือว่าคุณอนุทินนั้นเป็นคนที่ขอโทษไปแล้ว แต่การที่พูดว่าในกระเป๋าไม่มีสตังค์เนี่ยพี่ว่ามันเป็นการพูดที่เกินไป เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอกแล้ว เรามีโควิดไหม โควิดนั้นมีทั้งคนที่ดีขึ้นมีคนที่เท่าตัวและมีคนที่แย่ลงถูกไหมคะ
ครับ
เรามีปัญหาเรื่องของสงคราม รัสเซียกับยูเครนมันมีผลกระทบทางด้านพลังงานไหมมันมีผลกระทบกับราคาสินค้าบางอย่างที่เรานำเข้าจากยูเครนกับรัสเซียไหมอย่างเช่นข้าวสาลีเป็นต้น มันกระทบทั้งโลกมันไม่ใช่กระทบต่อประเทศไทยแต่มาพูดจากล่าวหากันอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนว่าไม่ต้องการให้ลุงตู่กลับมาหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามนะคะว่าคุณไม่ต้องการให้ลุงตู่กลับมาหรือเปล่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทำงานมาด้วยกันก็ไม่ควรที่จะมาพูดเหมือนคล้ายๆกับว่าการที่ลุงตู่เป็นผู้นำเนี่ยไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาปากท้องได้
ครับ
จึงบอกว่าในกระเป๋าไม่มีสตังค์ เมื่อเป็นรัฐบาลด้วยกันสตังค์มีหรือไม่มีก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน
อย่างนี้จะส่งผลไปถึงพรรคภูมิใจไทยไหมอ่ะ
ก็มันอยู่ตรงที่คนที่เป็น FC ลุงตู่ต้องคิดหนักแล้ว ต้องคิดหนัก สมมตินะคนหนึ่งเนี่ย ในใจตั้งใจอยากให้ลุงตู่เป็นนายกจึงจะเลือกพรรคภูมิใจไทยสำหรับบัญชีรายชื่อแต่เขาก็มีสสในดวงใจของเขาที่สังกัดภูมิใจไทยพี่ว่าเขาคิดหนักนะเขาคิดหนักแล้วล่ะ
ถ้าภูมิใจไทยคิดหนักหันมามองประชาธิปัตย์ดีไหม แล้วเมื่อประชาธิปัตย์เนี่ยเขามองรวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคเฉพาะกิจ
คือเขาไม่ได้เอ่ยชัดเจนแต่มันตีความได้ คืออันนี้เขาพูดความจริงอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาเนี่ยเป็นสถาบันการเมือง เป็นพรรคการเมืองเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงอันนี้เป็นความจริงเราไม่เถียงเพราะเขาอยู่มาเป็นเวลานานแล้ว แต่การที่พูดบอกว่าพรรคหนึ่งเขาไม่ได้เอ่ยชื่อ เป็นพรรคเฉพาะกิจที่สร้างขึ้นมาเพื่อใครบางคนแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดคนนั้นเป็นอะไรไปพรรคก็เป็นไปด้วย อันนี้พี่คิดว่าเป็นการดูแคลนผู้บริหารของพรรครวมไทยสร้างชาติเกินไปเขาเป็นพรรคใหม่ใช่ แต่ถามพรรคใหม่ รู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นพรรครวม เฉพาะกิจ เขาอาจจะตั้งขึ้นมาและมีวิสัยทัศน์ระยะยาวว่าเขาจะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนแก้ปัญหาให้ประชาชนในทุกแง่ทุกมุมจนกระทั่งประชาชนยอมรับให้เขาเป็นพรรคการเมืองที่เป็นสถาบันการเมืองของประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งตรงนี้มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารพรรครวมไทยสร้างชาตินะเพราะฉะนั้นการที่เป็นพรรคใหม่ไม่ได้แปลว่าจะเป็นพรรคเฉพาะกิจเพื่อใครบางคน
ครับและอีกประเด็นหนึ่งนะฮะนอกจากที่ว่าทุกพรรคเนี่ยพุ่งเป้ามาที่ลุงตู่เนี่ยด้วยเหตุผลกลใดอันนี้เราไม่รู้จะกลับขั้วกันหรือเปล่าไอ้สิ่งที่พูดออกมาโดยนักวิชาการท่านนี้เนี่ยนะเอาละครับ